สวัสดีค่ะ สวัสดี FC มนิสา แก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า ผู้ใดอยากปลูกเห็ดเชิญทางนี้เด้อพี่น้องจ้า ผู้ใดอยากปลูกเห็ด ปลูกเห็ดบดไว้กินพี่น้องจ้า คุณยายตัดไม้มาไว้ละ หาคนงานเจาะฮูอยู่ หาคนงานเจาะไม้ สิเอาเชื้อเห็ดลงพี่น้องจ้า แต่มื้อนี้ยังบ่ได้ปลูกดอก ถ้าคนงานอยู่ คุณยายขนไม้มาไว้ละพี่น้องจ้า คุณยายสั่งเชื้อเห็ดมาไว้ละ เชื้อเห็ดพร้อม ไม้พร้อมพี่น้องจ้า ถ้าคนมาเจาะ ถ้าคนมาเจาะ ขั้นตอนแรกได้นี่พี่น้องจ้า เริ่มขั้นตอนแรก แล้วก็สิต่อไปขั้นตอนปลูก ต่อไปขั้นตอนจนสุดท้าย จนไปเป็นกองเห็ดที่มันออกค่ะพี่น้องจ๋า เจาะแล้วใส่เชื้อแล้ว แล้วก็ไปกองไว้เป็นชั้นๆ ถ้าเบิ่งว่ามันครบปีหรือว่าบ่ครบปีมันสิออก อันนี้ขั้นตอนแรกไปหาตัดไม้มา ไม้ก็ไม้เจ้าของดอกพี่น้องจ๋า ไม้จิกไม้หั่ง ไม้ก็บ่ใหญ่ปานใดดอก ไม้ใหญ่ไม้น้อย ไม้น้อยๆ หาออกเร็วพี่น้องจ๋า กิ่งมันหาออกเร็ว กิ่งก้านมันฮะ แต่ลำต้นมันเนาะ มันแข็งมันใหญ่ มันกะช้าแหน่จักหน่อย เพราะว่ากิ่งมันน่ะ มันผุเร็ว มันดอกเร็ว มันสิออกไว พร้อมพี่น้องจ้า ขอนไม้กับเชื้อเห็ดสั่งมาพร้อมละ ไม้ก็ไปเอามาเรียบร้อยแล้ว รอคนเจาะพี่น้องจ๋า สิพาไปเบิ่งอันที่คุณยายลงเชื้อแล้ว ลงเชื้อแล้วก็สิมาแบบนี้พี่น้องจ๋านี่ มาเลี้ยงไว้เลย ออกแล้วได้ปีนี้ก็ได้เก็บตลอด นี่ขอนเห็ด ใส่เชื้อแล้วก็เอาขี้ดินอัดฮูพี่น้องจ๋านี่ หาขี้ดินอัดฮู อัดเชื้อเข้าไปแล้วก็หาขี้ดินไว้นำ ตี เอาอันนั้นค้อนตี ตี ตีอันขี้ดินเข้าไป เก็บไปบ้างแล้วก็มี มันสิออกตามไม้นี่ FC เก่าๆ สิรู้เนาะพี่น้อง FC เก่าๆ จะรู้จะเห็นว่ามนิสาเก็บเห็ด เก็บเห็ดขอน เห็ดปลูก แม่นหมดได้แถวนะ ขอนเห็ด เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเชื้อเห็ดพี่น้องจ๋า คุณยายสั่งมาไว้ละ ไปดูเชื้อเห็ด นี่ ก้อนเห็ดพี่น้องจ๋า ก้อนเห็ดบด เฮาก็ทุบทุบทุบให้มันละเอียด บีบบีบให้มันละเอียด ให้มันเป็นอัน ให้มันแตกๆ พออันเอาลงฮูได้พี่น้องจ๋า ได้หลายขอนได้นี่ ไปบีบให้มันละเอียด แล้วก็แหย่ลงฮู แหย่ลงฮู แล้วก็เอาอันปิด เอาหยังปิดก็ได้ เอากระดาษหนังสือพิมพ์ปิดก็ได้ฮูมัน เอากระดาษหนังสือพิมพ์แช่น้ำ แล้วก็บีบ บีบ บีบ แหย่ลงฮูปิดไว้ ใผมีก้อนขี้หินก็เอาก้อนขี้หินก็ได้ นี่เชื้อเห็ดบด ผู้ใดมีไม้พี่น้องจ้า ปลูกไว้กิน ก้อนหนึ่งก็ได้บักหลายไม้ ก้อนหนึ่งก็ได้หลายไม้ ผู้ใดอยากปลูกพร้อมเด้อพี่น้องจ้า เดี๋ยวสิปลูกให้เบิ่ง หาคนงานยังบ่ได้ เดี๋ยวรอคนงานมาเจาะก่อน มนิสาจะพาปลูกเห็ด ปลูกเห็ดไว้กินเอง เห็ดบดนี่แหละพี่น้องจ๋า เห็ดบดป่า เห็ดบดปลูกคือกัน เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋า วันนี้ยังไม่ปลูก วันหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องมนิสา แก้วดีด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ